สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูสวนเนาะ ฝนตกใส่ประมาณ 2-3 วันละ ฝนตกไม่แรงแต่ว่าพอได้น้ำอยู่ อันนี้ก็นกกระรอกก็กินใกล้จะหมดแล้วเนาะ ไม่ได้มาเอาสักที อันนี้ก็ โอ้ย เห็นชัดไหมเนาะ แมงลัก กะเพรา อันนี้ก็กะเพรา แดดส่องเนาะ แดดยามเช้า กะเพราก็กำลังงาม อันนี้ที่เพาะไว้ก็ นี่ อันนี้กะเพราบ้านเด้อ กะเพราบ้าน เพาะไว้หลายกะละมังอยู่นี่ เผลอก็ใหญ่ไวเด้นี่ อันนี้ออกดอกจ้อย พริกก็พอได้ถึงเวลาปลูกแล้วเด้นี่ อันนี้ปลูกใหม่ กะหล่ำ กะหล่ำดอก รอยแมงเจาะแล้วนี่ มันจะเป็นมะละกอนะ ข้างบนนี่ไม่น่าจะรอดดอก เหลืองหมดแล้ว มะเขือนี่ตัดทิ้งทีนึงแล้วเนาะ เพลี้ยลง เพลี้ยลง ตัดทิ้งหมดเลย ออกดอกใหม่นี่ อันนี้จะเป็นมะละกอที่เคยถ่ายให้ดูเนาะ ที่ลูกมันดกๆ ยาวๆ นี่ มันทรุดแล้วมั้งหรือยังไงเนี่ย ตัดออก นี่ทำสาวให้ใหม่ อันนี้ก็หอม หอมแบ่ง มัดขา คล้ายๆ กำลังจะไอ้นี่ใหม่ละ ทีแรกมันจะไม่รอดแล้ว หอมแบ่งนะ ใบใหม่ขึ้นละ แก่หมดเลย ทั้งยาวทั้งใหญ่ อัศจรรย์เลย ดูดิ ยาวมากเลยนะ ยาวถึงดินเลย